ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านทุกคนนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาฉีดยาคุมฆ่าหญ้าข้าวนะครับยาคุมฆ่าหญ้าข้าว ก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมข้าวผมนี่ก็ได้ ไป9วัน9วันกับวันนี้นะครับท่านผู้ชม9วันกับวันนี้ ที่ต้องอยู่ในกำหนดระยะเวลาที่ต้องฉีดยาคุมฆ่าหญ้านะครับ ก็อันนี้ผมบอกไว้ตั้งแต่ ต้นคลิปนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าท่านผู้ชมจะทำนาหวาน แห้งหรือหวานฉุนนะครับ จะเป็นข้าวนาปีหรือนาปังหรือข้าวอายุสั้นอายุยาวเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ผมอยากจะแนะนำกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมฉีดยาคุมนะครับ เพื่อลดปัญหา เราควบคุมเรื่องวัชพืชนะครับ ถ้าเราไม่ฉีดยาคุมฆ่าหญ้าเนี่ยนะครับ ปัญหาเรื่องหญ้าเนี่ยผมว่ามันเป็นปัญหาที่เรื่องใหญ่เลยนะครับ ปัญหาที่เรื่องใหญ่ สำหรับคุมฆ่าหญ้าถ้าเราฉีดได้เนี่ยนะครับ มันจะช่วยคุมเรื่องหญ้าของเราได้เยอะเลยนะครับท่านผู้ชม แม้แต่ว่าถ้าเรายังไม่ได้คุมตอนเล็ก ตอนที่เราหว่านแล้วก็ตามนะครับสำหรับที่ข้าวปีเนี้ยนะครับผมเรียกว่าข้าวปีที่ข้าวอายุยาวเนี่ยนะครับท่านผู้ชม พอท่านผู้ชมหญ้าขึ้นมาแล้วนะครับหญ้าขึ้นมาแล้ว เนี่ยก็ประมาณเนี้ยนะครับ ให้ท่านผู้ชมฉีดยาคุมฆ่าหญ้าเลยนะครับถ้าท่านไม่ได้ฉีดนะครับ แต่อันนี้ผมให้มาดูก่อนนะครับ ดูกันคร่าวๆนะครับข้าวณวันเนี้ยนะครับที่ผมได้ให้ดูอยู่เนี้ยนะครับท่านผู้ชม กำลังสวยนะครับ ก็ได้9วันกับวันนี้นะครับ9วันกับวันนี้ แล้วหญ้าก็ขึ้นแล้วนะครับนี่ผมให้ดูหญ้าก่อนนะครับนี่ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมพอจะเห็นไหมครับ เนี่ยเริ่มแตกแล้วนะครับ นี่โตมั่งแล้วก็มีนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็รู้สึกว่าจำเป็นต้อง ฉีดเยอะและใช้ยาเยอะแล้วก็ต้องเดินช้าหน่อยนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่จะให้ไปดูกันเนี่ยนะครับ ให้ดูตัวยาเนี่ยผมให้ดูหญ้ากันก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ อันนี้ก็ที่ต้นโตๆต้นนี้ก็คือสะอิ่งนะครับ คือสะอิ่ง หญ้าขึ้นบึดเลยนะครับ แต่ปกติแล้วผมจะฉีดตั้งแต่เมื่อวานก่อนละนะครับ 2-3 วันละนะครับท่านผู้ชม แต่เนื่องจากฝนตกนะครับ ฝนตก บางคนก็บอกว่าฝนตกฉีดไม่ได้หรือมันฉีดได้นะครับท่านผู้ชม มันฉีดได้ แต่หาลักษณะมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม มันมีน้ำอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันมีน้ำหรือจะเป็นที่มีน้ำอยู่ขัง นิดๆหน่อยๆนะครับ แค่นิดหน่อยเนี้ยนะครับท่านผู้ชม มันจะมีปัญหาเรื่องที่เราฉีดยาไปแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งยาไปโดนอยู่กับน้ำนะครับไปโดนอยู่กับน้ำเนี่ย แค่นิดหน่อยก็ตามนะครับ แล้วความเข้มข้นของยาเขาไม่พอ นะครับความเข้มข้นยาเขาไม่พอ พอน้ำแห้งไปปั๊บหญ้ามันจะขึ้นนะครับท่านผู้ชม เนี่ยปัญหาของเขามันคืออย่างนี้นะครับ แต่อันนี้บอกก่อนว่านาผมมันเป็นที่สูงนะครับที่สูงสูงกว่าเขาข้างนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนเป็นป่านะครับนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม ไอ้ฝากนู้นก็ต่ำลิบนะครับมีของผมเนี่ยสูงที่สุดนะครับ แต่แล้วนาไม่ได้อยู่ในโซนประทานเนี่ยนามันเป็นนาดินทรายเนี่ยนะครับท่านผู้ชม มันค่อนข้างจะแห้งง่ายนะครับ อันนี้เหตุผลที่ผมยังไม่ฉีด ตั้งแต่ 2-3 วันที่ผ่านมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ถ้าฝนไม่ตกเนี่ย ในเมื่อตรงนั้นที่มันมีน้ำอยู่อย่างเงี้ยนะครับที่ผมให้ท่านผู้ชมดูอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่ได้ผลเลยพอน้ำแห้งไปปั๊บหญ้ามันขึ้นเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ พอหญ้าขึ้นไปปั๊บเราต้องมาฉีดเก็บทีหลังนะครับท่านผู้ชมแต่ทีนี้บางทีข้าวโตแล้วเราก็อาจจะลืมหรืออาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับที่เรามาฉีดเก็บทีหลังเนี่ยกว่าเราจะมาเห็นอีกทีเนี่ยบางทีเนี่ยเราเดินใส่ปุ๋ยขึ้นมาแล้วเราถึงรู้นะครับ ท่านผู้ชมมันเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ไม่มีน้ำได้ดีที่สุดนะครับไม่มีน้ำขังดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นตัวคุมหรือตัวฆ่าก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยผมให้มาดูหญ้าก่อน ขึ้นเขียวบึ้ดเลยนะครับเป็นแหน่เลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ หญ้าทั้งนั้นเลยเนี่ยนะครับเนี่ย แล้วผม ไม่มียาตัวนั้นตัวที่ บวกค่าใบกว้างตัวนี้มาช่วยด้วยเลยเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมพวกกกเนี่ยดูแล้วมันน่าจะเป็นสะอิ่งนะครับสะอิ่งเนี่ย หนาปึ๊ดเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือ เราอาจจะฉีดยาช้าไปก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับฉีดยาช้าไป ก็เพราะ เนื่องจาก ฝนมันตกนะครับผมก็พยายาม ให้น้ำน้อยที่สุดแต่ยังไงก็วันนี้ต้องฉีดนะครับถึงจะตกยังไงก็ต้องฉีดนะครับ พอข้าวโตแล้วไปฉีดฆ่าที่หลังเนี่ย ปัญหามันจะเอาไม่อยู่นะครับ ก็มีน้ำอยู่น้ำขังอย่างนี้นะครับ ครับทีนี้ผมให้มาดูตัวยากันนะครับท่านผู้ชมผมใช้แค่ยาตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ผมใช้แค่ยาตัวนี้ นะครับ โคโมโซนบวกโพฮานิวนะครับ บวกโพฮานิว นะครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าห้างคุมห้างค่าเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็ใช้อย่างเงี้ยนะครับ ฤดูนาปังที่ผ่านมาผมก็ใช้อย่างเงี้ยนะครับ เขาบอกว่าห้างคุมห้างค่านะครับ อันนี้แต่ว่าห้าหญ้าเหมือนที่ผมให้ดูมาเมื่อกี้นะครับไม่ทราบว่า มันจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ซึ่งมันเป็นสะอิ่งนะครับ ก็ หญ้าก็ลืมซักจะนั่นแล้วมันเป็นหญ้าที่ดื้อยาด้วยนะครับ แล้วผมมาบวกตัวนี้นะครับท่านผู้ชม บวกตัวเนี้ยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ เกาดี้นะครับอันนี้ชื่อการค้านะครับนี่ชื่อสามัญคือไพลาโซซันฟูรอนนะครับไพลาซันฟูรอน ตัวนี้นะครับ มันจะใช้ได้แต่เฉพาะหนวดปลาดุกนะครับหนวดปลาดุก แต่บางที่บางทางก็เรียกว่าฟันฟืมนะครับ แล้วก็กกทรายนะครับพวกเป็นกกพวกนี้แค่นั้นนะครับท่านผู้ชม แต่หญ้าอย่างอื่นเนี่ย เขาไม่อยู่นะครับเขาเอาไม่อยู่นะครับ เนี่ยมันส่วนมากมันจะได้แค่ ตัวเนี้ยนะครับ ได้แค่หนวดปลาดุกเนี้ยนะครับแต่ทางภาคอีสานนี่เห็นบางห้างบางคน เขาก็เรียกกันว่า อะไรไข่เขียดนะครับผมก็เอาตัวนี้บวกนะครับท่านผู้ชม ในเมื่อข้าว อายุ9วันนะครับนี่ก็เครื่องฉีดยาผมนะครับผมใช้ตัวนี้มาฉีดนะครับ แต่เครื่องตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชมมันถังละ10ถังหนึ่ง18 ลิตรเองนะครับ อันนี้มันไม่เหมือนถังปั๊มนะครับมันเป็นของพัดลมนะครับท่านผู้ชมเนี่ย มันเป็นของพัดลมเหมือนกับเครื่องหว่านข้าวหว่านปุ๋ยอย่างนั้นนะครับ แต่ผมจะใส่ยาไม่ต่ำนะครับไม่ต่ำ250 ซีซีถึง300 ซีซีนะครับท่านผู้ชม250 ซีซีถึง300 ซีซี สำหรับยาตัวนี้นะครับสำหรับคอมโบโซนนี้นะครับ ทำไมผมถึงว่า บอกว่า มันแค่ถังอันเนี้ยนะครับเครื่องเนี้ยมันใส่น้ำได้แค่18 ลิตรแต่ทำไมมันต้อง ใช้ยาเยอะถึงขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นยาละอองฝอยนะครับเครื่องตัวเนี้ยมันเป็นละอองฝอยนะครับ ถ้าดูแล้วมันจะออกเหมือนเป็นควันเลยละอองฝอยยิบนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ยาเข้มข้นนะครับ ไม่งั้น หญ้าไม่อยู่นะครับหญ้าไม่อยู่ท่านผู้ชม มันไม่เหมือนเครื่องปั๊มเครื่องปั๊มนี้ เราปรับได้มันจะออกเป็นเม็ดใหญ่นิดนึงนะครับเม็ดใหญ่นิดนึง อันนี้ ในเมื่อเป็นละอองฝอยเราต้องใช้ความเข้มข้นให้พอนะครับ ไม่งั้นเอาไม่อยู่นะครับ